ทำไมหนูมาอยู่นี่ หนูไม่กล้าไปโรงเรียนค่ะครู หนูกลัวโรคโควิดค่ะ โควิด จะมาโควิดอะไร อ๋อ นั่นแหละค่ะ เอ้า แล้วทำไมหนูไม่ใส่หน้ากากอนามัยล่ะคะ หนูไปนำหาซื้อที่เซเว่นอ้อมประเทศเลยค่ะครู ไม่มีสักม่องเลยค่ะ หนูสั่งซื้อในเว็บก็ได้ลูก มีก็จริงค่ะครู 2 แผ่น 700 หนูมีอยู่ 7 บาท หนูไม่มีปัญญาซื้อหรอกค่ะ ก็ไหนว่าหนูไปทำงานหาเงินมาคะ หนูไปรับจ้างตัดอ้อยไฟไหม้ได้ 300 ค่ะ ข้าวของนี่เริ่มแพง แต่ค่าแรงต่ำนิรันดร์กาลเลยค่ะ ก็แล้วทำไมหนูไม่บอกครูล่ะคะ ครูมีมาให้อยู่ค่ะลูกหน้ากากอะ จะเอาเยอะขนาดไหน ครูใส่ให้ดูหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการใส่นะคะ อันนี้เป็นที่สูบหัวนะคะ อันนี้สายยางรัดขอบหัวค่ะ สูบเลยนะคะ เรากางออกก่อนนะคะ กางให้หน้ากากอยู่ตรงระหว่างจมูกและปากของเรานะคะ สูบเลยค่ะ นี่นะคะ สูบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปิดปาก ปิดจมูกนะคะ และจะปิดตาด้วยค่ะ
Okay.